สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เข้าสวนจะไปเก็บไข่ อุ้ย ดูอากาศไม่ถึงสิบองศา ยายไม่ได้เข้าสวนมาสองสามวันแล้วนะ มันหนาวและฝนตก ไม่อยากเข้าเลย ดูดิ ใส่เสื้อหลายตัวอยู่ สามตัว ลมด้วย เฮ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะฝนพรุ่งนี้เห็นว่าแดดออก เอ้า นู่น อะไรเนี่ย สองตัวสามตัวอะไรนะ มานอนอยู่ข้าง อะไรเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย บ้าบอคอแตกอะไรเนี่ย อะไรของพวกเองเนี่ย เอ้ย บินหรือหลุด มันจะหลุดได้ไงถ้ามันไม่บิน เดี๋ยวก่อนเด้ออาจจะบิน เพราะไอ้ที่อยู่ในนั้นน่ะ ตัวที่ยายตัดปีกเขาบินไม่ได้ มีอะไรเสียหายหรือเปล่า โอ้ หนาว มาไปดูไข่ก่อน เอ้า ว่ามาเก็บไข่ ลืมไป เพิ่งเก็บไป เอ๊ะ วันนี้ยังไง เก็บไปเมื่อไหร่ไข่ จำไม่ได้ เมื่อวานหรือเมื่อวานซืนอ่ะ อืม จำไม่ได้แล้ว เอาเปลือกมันฝรั่งมาให้เขากิน ฝนตกดู น้ำเต็มเลย โอ้ย เราจะไปสำรวจดูแอปเปิลลูกใหญ่ฝั่งโน้นดีกว่าเนาะ ไหนๆก็มาแล้ว กลัวมันเน่าทิ้ง ยายยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไร ปู เย็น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  มีมะเขือเทศ ไม่ไอ้นั่นแล้วแหละ ดูก่อน สำรวจก่อน เห็นผักบุ้งแล้ว งามแต่ว่าเบิด กินไอ้นั่นเองบ้า หมูกระทะ โอ้ย ว่าจะหว่านผักชียังไม่ได้หว่านเลย งั้นพวกนี้ก็ถอนออกแล้วจะถอนออก จะปลูกไอ้นั่นนะ จะปลูกไอ้ กระเทียมละ ดูดิ เพื่อนๆดูนี่ ดูนี่ ไม่มีแดดให้ตากแล้ว อ่า เริ่มมาแล้ว หรือว่ามันแห้ง หรือว่าโรค อืม หนาวแล้วเขาก็จะแตกนี่ ว่าอร่อย อันนี้อร่อย อันนี้ติดเปรี้ยว อันเมื่อกี้อันสีเหลืองกลมๆหวานหวานหวานแต่ติดติด มันหวานอย่างเดียว มันไม่เปรี้ยว ดู ฝนตกมาแป๊บเดียวเนี่ย เห็นไหม ขึ้นมาใหม่ รดน้ำเท่าไหร่ไม่ขึ้นเนี่ย ฝนตกมาเนี่ยพรวดพราดพรึบเลย แต่มันไม่ได้กินหรอก มันออกดอกออกลูกมันไม่ได้กิน มันหนาวมามันไม่สุก เนี่ยดู เห็นไหม มาเพียบเลยนี่ แค่ฝนตกตกมา มาเพียบเลยนี่ แขนงมัน เรารดน้ำจนมันไม่มานี่ เห็นไหม ต้นหน่อไม้ฝรั่งก็เดี๋ยวจะตัดทิ้งละ เดือนหน้า โอ้ยนี่ มะเขือเทศ โอ้ยเห็นไหม ปีนี้ยังโชคดียายได้แดด ให้ยายตาก ถ้าไม่มีแดดก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็แช่อย่างเดียวเลย ฟักทอง สำรวจสวนหลังฝนตก ไปไปดูแอปเปิลทางนู้น โอ้นี่หลงเหลืออยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูดิ มันหลงอยู่ ว้ายลูกเบลอเลยมันวัน ยายจะเก็บดีกว่า จิ้มน้ำพริก อืมโอ้มันหลงอยู่ได้ยังไง ยายเพิ่งเห็น โอ้โห โอ้โห ลูกเบลอเลยจ้า โอ้นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น ว้าย นี่นี่นี่ มัน ตื่นเต้น ปีนี้ โอ้เพื่อน โอ้ย แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลจะแอปเปิ้ลโอ้ย ยายว่าจะไปเก็บอีกต้นหนึ่งนะ ต้นนี้เก็บไหมอะเนี่ย เก็บไปจะกินไม่ทันกินไม่หมด เดี๋ยวดูก่อน โอ้นั่นอีกลูกหนึ่งโอ้ นั่นอีกลูกหนึ่งยังโอ้อันนี้มันยังเขียวๆอยู่ว้ายนี่อีกลูกหนึ่ง <laughs> โอ้ยนั่นอีกลูกหนึ่งว้ายปีนว้ายนี่อีกลูกหนึ่ง <laughs> ว้ายนั่นอีกลูกหนึ่งโอ้ยนั่นอีกลูกหนึ่ง <laughs> ปีนี้โอ้ยนี่ลูกหนึ่งไม่เห็น ว้ายมันยังไม่สุกมันยังไม่สุกเก็บไว้ก่อน แม่ปีนี้เห็นแอปเปิลแค่นี้ตื่นเต้นทุกทีเต็ม ถ้าถ้าใครอยากรู้ดูคลิปเก่าๆยายเด้อแอปเปิลเต็มต้นพอมันไม่มีมันก็ตื่นเต้นเนาะนี่ยายจะมาดูไอเนี้ยนี่นี่นี่ โอ้ อันนี้อันนี้สุดๆไปเลยค่ะ โอ้อันนี้สุดๆไปเลยค่ะเพื่อนใหญ่มาก เก็บไหมอันนี้อันนี้น่าเก็บอยู่นะนี่มันจะเน่าแล้วเก็บอันนี้ดีกว่ามันยังไม่สุกเต็มที่หรอกเก็บไปจิ้มน้ำพริก นี่อันนี้นะ จริงๆแอปเปิลตัวนี้มันเป็นแอปเปิลสายพันธุ์ที่แบบว่าอยู่ได้นานที่สุดนะแต่หวังว่ามันไม่ร่วงทิ้งนะ อืม อันนี้ เก็บ ไปจิ้มน้ำพริก จิ้ม จิ้มอะไรนะ จิ้มพริกเกลือ ไปทางโน้นอีกไปทางโน้นอีก <laughs> เออเจอแล้วนะ เจอแล้ว นี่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  มันพอโอ้ยเน่าเลยเน่า มันพอได้กินอยู่กินเล่นๆโอ้นี่ <laughs> โอ้ยสนุกเหมือนเก็บเห็ดเลยนะเนี่ยเก็บแอปเปิล ขนาดนี้ มันยังไม่สุก นี่นี่นี่มาทางนี้อีกนี่ แค่นี้ก็ นี่ พอได้กินอยู่ ไปจิ้มพริกเกลืออู้นู่นนู่นโอ้ยสวยแท้ว่า สวยแท้ว่าปีก่อนนู้นต้นนี้โอ้ยดกดก ปีก่อนนู้น เอาอีกอันหนึ่ง เน่าแล้วนี่ เน่าแล้วแต่อันนู้นอันนี้สวยมากเลยนี่ สวยมากเลยนี่ นี่นี่นี่ ว้าว ว้าวว้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใส่ถุงมือใส่ถุงก่อน เออช่างสวยอะไรอย่างนี้นี่ อืม สวยมากเลยจ้าจมกันหน่อยไหมอ่ะ สวยไม่มีที่ติ สวยมากเลยเพื่อนๆนี่ลูกนี้ น่าจะหวาน อันนี้เดี๋ยวคราวหลังมาเก็บเนาะได้เยอะแล้ว อย่าร่วงนะคะอย่าร่วง อย่าร่วงนะคะอย่าร่วง โอ้ เดี๋ยวมาเก็บเดี๋ยวมาเก็บ มันยังไม่สุกเต็มที่ โอ้โห ต้นดูดิ ต้นสามปี สามสี่ปีแล้วมั้งสี่ปีสี่ปี อ้าวนั่นอยู่กับพื้นเพิ่งเห็น แม่ นี่ อยู่กับพื้นเพิ่งเห็นเดี๋ยวไปเก็บก่อนนี่ดูอันนี้ ที่ยายถ่ายเมื่อกี้นี่ อันนั้นอยู่กับพื้นเฉยเลยไหนวะเมื่อกี้เห็นแบบแบบ เอ้ามันก็ดีอยู่ได้นี่มันไม่ได้เน่าได้นี่ มันร่วง เออเดี๋ยววันหลังมาเก็บต้นนี้หน่อยต้นนี้ ต้นนี้มีลูกเยอะอยู่ ข้างในนู้นมันก็พอมีอยู่หนึ่งสองสามลูกพอได้กินอยู่ เนาะ โอ้ยทำอะไรกินดีเพื่อนๆเที่ยงนะทำกับข้าวเที่ยงกว่าแล้วทำกับข้าวให้พี่หมื่นกิน แต่โอ้นี่ลูกใหญ่ ยายก็ว่าจะมาเก็บไข่มาหาอะไรกินข้าวนั่นแหละเข้าสวน นี่ นี่ อยากกินผัดไอ้นั่นอีก ดูนี่ ออกดอกมาเพียบ แต่นี่น่าจะเป็นดอกตัวผู้ตัวผู้นี่ตัวเมีย ตัวเมียตรงนี้มันจะใหญ่ๆ ตัวผู้ ว่าจะเก็บมะเขือไปผัด เผ็ด อยากกินผัดเผ็ดอีกก็ ไปเห็นผักบุ้งก็ อยากกินหมูกระทะเจียวฮ้อน เอาอะไรดี จมกระหนุยนี่นะโอ้ยสวยเนาะเพื่อนๆลูกเบลเลอร์เลยนี่ดู